หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ ห้า ครับ พระคัมภีร์ได้ บันทึกไว้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ก็เหมือนมะเดื่อที่ดีเหล่านี้แหละ เราจะถือว่าพวกเหล่านั้นที่ถูกกวาดไปจากยูดาห์ยังดีอยู่ คือผู้ที่เราส่งไปจากสถานที่ นี้ไปสู่แผ่นดินของคนเคนเดีย พี่น้องครับ บางครั้งในความคิดของพระเจ้านั้นก็ แตกต่างจากความคิดของพวกเรามาก ในสายตา ของ คนอิสราเอลนะครับ คนยิวที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่บาบิโลน เพราะถูกพระเจ้าตีสอน น่าจะเป็น มะเดื่อเลว คือเป็นคนที่ถูกพระเจ้าจัดการ ส่วนคนยิวที่หลงเหลืออยู่ในยูดาห์ น่าจะเป็นมะเดื่อที่ดี นะครับ คนที่ถูกเนรเทศไป คงจะเป็นคนไม่ดี และคนที่อยู่ที่ยูดาห์ในแผ่นดินของเขาเอง ควรจะเป็นมะเดื่อดี นั่นคือในความคิดของคนยิวและในความคิดของเราที่ได้อ่านพระคัมภีร์ในตอนนี้ แต่จริงๆแล้วในความคิดของพระเจ้า สายตาของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้านั้น แตกต่างจากเราและตรงกันข้ามกับเรา พระองค์ นำคนยิวที่ไปเป็นเชลย ที่บาบิโลน เป็นพระประสงค์ของพระองค์จะส่งเข้าไปเป็นเชลยที่บาบิโลน และพระองค์จะทรงนำเขากลับมาด้วย ชีวิตที่ประสบความสำเร็จของเขาในบาบิโลน จากนั้นพระองค์จะทรงเนรเทศคน ที่เหลือไปเป็นเชลย และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเนหมี เอสรา และคนยิวที่ได้กลับมาสร้างวิหารและเมืองขึ้นมาใหม่ ขณะที่คนที่อยู่ที่เยรูซาเล็มนั้นก็ถูกเนรเทศจัดการไปในตอนหลัง พี่น้องครับให้เรายอมรับ แผนการ ของพระเจ้าในชีวิตของเรา แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจ และอาจจะแตกต่างจากความคิดเห็นของเราอย่างสิ้นเชิง เหมือนกับที่เรามองว่าคนที่ถูกเนรเทศ ไปอยู่ที่บาบิโลน เป็นมะเดื่อเลวและคนที่อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มไม่ถูกเนรเทศเป็นมะเดื่อดี บางครั้งเมื่อเราอาจจะมองเห็นชีวิตของพี่น้องบางคนที่อาจเป็นคนที่มีชีวิตที่ไม่ดีไม่ได้เดินกับพระเจ้า แต่แล้วในอนาคตพี่น้องเหล่านั้นพี่น้องที่ไม่ได้เอาจริงเอาจังไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้เดินกับพระเจ้าในเวลานี้ที่เรามองเห็นอยู่และเรารู้สึกว่า มีชีวิตที่ไม่น่าหนุนใจนั้นบางครั้งในอนาคตเขาอาจจะกลายเป็นมะเดื่อดีของพระเจ้าเขาอาจจะกลับใจใหม่หลังจากที่หลงหายไปหลังจากที่ถูกเนรเทศออกไปจาก ดินแดนอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้าไปอยู่ในต่าง บ้านต่างเมือง ในสถานที่ที่ไม่มีพระเจ้าไปเผชิญกับคนในโลกนี้ เขาอาจจะกลับใจใหม่เหมือนที่คริสตจักรของเรา มีหลายคนที่หลงหายนะครับในอดีตนะครับในช่วงโควิดหรือก่อนโควิดก็มีคนที่หลงหายไป และบางคนนั้นหลงหายไปอย่างสิ้นเชิงนะครับไปนมัสการพระอื่นด้วยเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตาม และเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาได้ทั้งครอบครัว แต่แล้วทั้งครอบครัวนั้นก็กลับมา เดินกับพระเจ้าไม่เพียงแต่กลับมาเป็นสมาชิกธรรมดาแต่ยังกลับมาเป็นผู้นำคริสตจักรกลับมาทั้งครอบครัวนี่ก็เคยเกิดขึ้นอยู่ในคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเรา พาทั้งครอบครัว กลับมาเดินกับพระเจ้าและรับใช้พระเจ้าจากการที่หลงหายเป็นสุดๆจากการที่มองเหมือนเป็นมะเดื่อที่เลว และในทางตรงกันข้ามมีบางคนนะครับที่ ดูเหมือนเข้มแข็งเดินกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้า ดูเหมือนน่าจะเป็นมะเดื่อที่ดี แต่แล้วเมื่อมีโควิดเกิดขึ้น โควิดนั้นก็เป็น เครื่องที่พิสูจน์และก็ทำให้เขานั้นได้พ่ายแพ้ถูกอ่อนกำลังลงออก นอกทางของพระเจ้าบางคนอาจจะไม่มาโบสถ์แล้ว บางคนอาจจะอ่อนแอลงบางคนอาจจะเข้าโบสถ์ออนไลน์ บางคนที่เคยรับใช้พระเจ้า อาจจะไม่รับใช้พระเจ้าแล้ว โควิดที่เกิดขึ้น บางคนบอกว่าเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อทดสอบ ว่าชีวิตของพี่น้องคริสเตียน ที่อยู่ในโบสถ์นั้นจริงๆแล้วเป็นอย่างไร เหมือนที่มีคนเคยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ พี่น้องบางคนมีแนวโน้มที่จะไม่อยากเดินกับพระเจ้า มีแนวโน้มที่ไม่อยากจะมาโบสถ์มีแนวโน้มที่ไม่อยากจะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ามีแนวโน้มที่อยากจะเป็นคริสเตียนชิวๆอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสเพราะว่าถ้า ไม่มาโบสถ์เพราะเป็นคริสเตียน ก็จะถูกมองไม่ดี จนกระทั่งเมื่อมีโควิดเกิดขึ้นและทำให้เราต้องปิดโบสถ์แล้วก็มานมัสการ onsite ที่โบสถ์ไม่ได้และต้องมีการนมัสการออนไลน์ เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องของเราในช่วงนั้นให้สามารถนมัสการพระเจ้าได้ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เปิดโอกาสให้พี่น้องที่ไม่ตั้งใจอยากจะมาสามัคคีธรรมไม่ชอบที่จะมานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ อยากจะเป็นคริสเตียนชิวๆนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆและนมัสการพระเจ้าก็เลยฉวยโอกาส ที่จะนมัสการออนไลน์และติดอยู่ในเรื่องของการนมัสการออนไลน์แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ซึ่งโควิดก็ได้จบลงไปแล้วหลายโบสถ์ในประเทศไทยเกือบทุกโบสถ์น่าจะเป็นทุกโบสถ์แล้วก็กลับมานมัสการ onsite เจอกันหน้าต่อหน้าเหมือนเดิมแต่ยังมีพี่น้องอีกประมาณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยที่หลุดเข้าไปติดกับดักอยู่กับการนมัสการออนไลน์ ดังนั้นพี่น้องเหล่านี้ก็อาจจะเป็นคนที่ในอดีตที่มานมัสการพระเจ้านั้นก็อาจจะไม่ได้มีใจกับพระเจ้า อย่างนั้น และก็อาจจะอยากเป็นคริสเตียนธรรมดาธรรมดาชิวๆแล้วก็อาจจะเป็นคริสเตียนที่ไม่อยากมาโบสถ์มาสามัคคีธรรมอยู่แล้ว พอมีโอกาสมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเขาก็เลยฉวยโอกาสที่จะ ใช้ เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่ได้มานมัสการแบบตัวเป็นๆออนไซต์ที่โบสถ์ร่วมกับพี่น้องอีกเลย เขาอาจจะเป็นคนที่ร่วมบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรมากับพี่น้อง ในระยะแรกเขาอาจจะเป็นทีมผู้นำที่เข้มแข็ง แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เขาถูกดึงออก นอกทางของพระเจ้าบางคนออกนอกทางไปเลยบางคนอ่อนกำลังลงและไม่รับใช้ หลงรักโลกนี้ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าเดมาสหลงรักโลกนี้และทิ้งงานรับใช้พระเจ้าไปแล้ว สำนวนไทยก็มี บอกไว้ว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เราจะรู้ว่าอันไหนเป็นมะเดื่อดีและมะเดื่อเลวอาจจะไม่ใช่ณเวลานี้ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าเราจะไม่รู้ว่าอันไหนคือข้าวสาลีและอันไหนคือข้าวละมาน เพราะว่าทั้งข้าวสาลีและข้าวละมานนั้นก็จะผสมกันอยู่ในทุ่งนาเดียวกัน แต่เวลาเก็บเกี่ยวเราจะรู้เพราะว่าพระเจ้าก็จะเก็บเกี่ยวแต่ข้าว สาลีส่วนข้าวละมานพระองค์ก็จะเผาไฟเสีย ดังนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าคนในโบสถ์ของเราอันไหนเป็นมะเดื่อดีและมะเดื่อเลวอันไหนเป็นข้าวสาลีและอันไหนเป็น ข้าวละมาน จนกว่าจะมีการพิสูจน์มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นและเราก็จะเริ่มจะเห็นว่าใครเป็นอย่างไร ขอให้พี่น้องที่เป็นผู้นำก็เข้าใจในประเด็นเรื่องต่างๆเหล่านี้และมีความคาดหวังกับคนที่อาจจะดูเหมือนไม่ดีตอนนี้ไม่เข้มแข็งตอนนี้ไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าตอนนี้ เราก็มีหน้าที่ในการสอนพระคัมภีร์ท้าทายหนุนใจวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นมะเดื่อดีของพระเจ้า และในทางเดียวกันขอให้พี่น้องที่เป็นผู้นำอยู่ตอนนี้ก็เตรียมใจแม้ว่าเราจะมีคนที่เคยทุ่มเทรับใช้พระเจ้ากับเรามา ดูเอาเข้มแข็งดูเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแต่ก็ให้เตรียมใจไว้ว่าในอนาคตอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นและคนต้นก็จะกลายเป็นคนปลายและคนปลายก็จะกลายเป็นคนต้นถ้าเราเตรียมใจไว้ ล่วงหน้าเวลาเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นในคริสตจักรของเราผู้นำทั้งหลายก็จะไม่ประหลาดใจแล้วก็จะรับได้แล้วก็จะรับใช้พระเจ้าต่อไปโดยไม่ต้องท้อถอยใจว่าทีมผู้นำที่เคย รับใช้ร่วมกันมา ได้หลงหายได้อ่อนกำลังลงในการรับใช้พระเจ้าไปแล้ว อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ที่ เรารู้ว่าในคริสตจักรของเรานั้นบางคนก็จะเป็นมะเดื่อดีบางคนก็จะเป็นมะเดื่อเลว บางคนจะเป็นข้าวสามานบางคนเป็น ข้าวสาลีบางคนเป็นข้าวละมาน และ เรายังไม่รู้จนกว่าจะถึง วันสุดท้าย ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือที่เราจะมีความหวังใจ ในคนที่เรายังคิดว่า ไม่เต็มที่กับพระเจ้าไม่เดินกับพระเจ้าไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าสร้างปัญหาให้กับเราวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็น มะเดื่อที่ดีก็ได้ และขอให้เราเตรียมใจที่รับรู้ว่า คนที่เป็นมะเดื่อที่ดีในปัจจุบันนี้คนที่ร่วมรับใช้พระเจ้าเอาจริงเอาจังเข้มแข็งกับพระเจ้า วันหนึ่งเขาอาจจะเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ถูกทดสอบพ่ายแพ้การทดลองอาจจะอ่อนกำลังอาจจะรักโลกทิ้งงานรับใช้พระเจ้าไป เพื่อเราจะไม่ผิดหวัง เมื่อเราได้รู้หลักการเรื่องนี้เบื้องหน้าเราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนที่เป็นผู้นำ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ที่อยู่ในร่างกายเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟังและออกไป เราจะออกคำสั่งด้วยกันเดี๋ยวนี้เอเมนไหมครับ ในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงออกไปจากร่างกายของคนทุกๆคนที่ เป็นอยู่ตอนนี้และกำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ให้เกิดความเชื่อในสิทธิอำนาจและให้โรคร้ายจงออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านว่าจะเป็นเมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาเมนูบทเรียนพื้นฐานนะครับผู้เชื่อใหม่ อย่าลืมนะครับส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้นะครับส่งไปให้กับเพื่อนของท่านบางคนที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีคริสตจักรหรือไม่ได้ไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรด้วยเหตุผลใดๆก็ตามส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้กับเขา และให้เขากดติดตามทุกๆวันตอน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักร และถ้าเขาไม่สามารถจะมานั่งฟังได้ตอน เก้าโมงเช้าเขาสามารถจะมาติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube ตลอดเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน อาเมน
อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข